โอเคนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง ทั้งหมดนะครับ แจ้งเตือนไปทั้งหมดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง V2N นะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้ผมมาสอนวิธีการใส่กระดูกของตัวละครนะครับ วิธีแรกขั้นตอนแรกนะครับ ก็เมื่อทำตามคลิปของคลิปนั้นเสร็จแล้วนะครับ คลิปแรกนะครับ ไปดูได้เลยนะครับ การสร้างตัวละครนะครับ โอเคนะครับ พอสร้างเสร็จแล้วเราก็ได้ตัวละครแบบนี้มานะครับ ต่อโอเคครับขั้นต่อไปนะครับ กดมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคุมก่อนนะครับนี่ครับ คุมตัวละครแล้วว่า มากดตรงนี้นะครับ แล้วปรับตัวละครเราให้มันตรงๆนะครับ ให้มันตรงๆกับ ตรงกับเส้นสีเขียวนี่นะครับ ให้มันตรงๆ โอเคนะครับ ได้ที่แล้วเรากด W ปึ๊บ คุม กดไฟล์ Export ผม Export เป็น OBJ นะครับ Export OBJ โอเคนะครับ Export เป็นไว้ที่Desktop แล้วกัน ผู้หลักเป็น V2N แล้วก็ก่อน Export นะครับ อย่าลืมกดติ๊กตรงนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ Export เลย โอเคนะครับ เมื่อ Export เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะมาสอนการใส่กระดูกนะครับ ขั้นแรกนะครับ เข้าไปใน Google นะครับ กด เข้าไปที่ Mixamo นะครับ แอปนี้นะครับ Mixamo รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ เมื่อมาอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับ ให้กดตรง Login นะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เลือกเลยนะครับ ว่าจะ login ด้วย Continue Google ครับ หรือ Facebook หรือ Apple นะครับ ผมเลือก Google นะครับ โอเคนะครับ เมื่อล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาอยู่ในหน้าของตัวนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ไปหาตัวที่เราเก็บนะครับ เก็บโฟลเดอร์ของเรา เราเก็บไอ้ที่เราอัปโหลดเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ผมเก็บไว้ตรงนี้นะครับ V2N ตรงนี้นะครับ เราก็เปิดมา โอเคครับ ขั้นตอนการ Export คือการเอาไฟล์ของเราเนี่ยมาไว้ในนี้นะครับ การใส่กระดูกให้กดไปตรง Upload Character โอเคแล้วพออยู่หน้านี้ ให้ลากของตัวที่เรา render ออกมานะครับ ที่เรา Export ออกมามาใส่ตรงนี้ รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับขั้นตอนต่อไปเมื่อได้หน้านี้แล้วเราก็กด next ไปเลย โอเคนะครับไอ้เส้นตรงเนี้ยเราสามารถนำออกได้นะครับ โดยกดตรง use ตรงเนี้ยครับ ติ๊กถูกตรงเนี้ยครับ กดปุ๊บเส้นก็จะหายไป โอเคครับตัวนี้เราก็ทำตามเขาเลยนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ตรงปาก อันนี้ก็อยู่ตรงแขน โอเคครับ ค่อยๆทำไปเลยนะครับ ค่อยๆทำตามผมไปเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการครบหมดแล้วก็เราก็กด next ไปเลย ขั้นตอนนี้นะครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยอยู่ที่คอมสเปคเครื่องนะครับ มันกำลังใส่กระดูกให้เรานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ กด next ไปเลย next ไปอีก โอเคนะครับ เราก็จะไปอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากดดาวน์โหลด เอาเฉพาะกระดูกมาก่อนนะครับ กดดาวน์โหลดไปเลย ดาวน์โหลด จำนะครับ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาของอันนี้จะเป็น FBX นะครับ นี่ครับ ดาวน์โหลดมาละ FBX ชื่อสกุลไฟล์ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขั้นตอนต่อไปผมจะสอนวิธีการปรับกระดูกปรับอะไรนะครับ โอเคนะครับ กดไปตรงไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา import แล้ว FBX แล้วที่ดาวน์โหลด V2N FBX นี่ครับ พอมาอยู่ในไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าแบบทำไมมันตัวละครหายไปไหนมันเล็กนะครับ เราก็กดตัว S S นะครับ ขยายขึ้นมา นี่มาแล้ว ตรงนี้เราก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะมาสอนการปรับกระดูกปรับอะไรนะครับ ขั้นตอนให้เราเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงกระดูกตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปกดตรงนี้ เราไป use ด้านล่างนี้ นี่ครับ view display นี่นะครับ in front นี่นะครับ พอขึ้นอย่างนี้แล้วนะครับ ให้เรากดไปตรงจะเห็นตรงนี้นะครับ object mode ให้เราเป็น pose mode นะครับ โอเค ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำอันนี้นะครับ ให้เราลบตรงนี้ก็ออกก่อนนะครับ ลบตรงนี้ปุ๊บ เนี่ยครับ ลบออก แล้วเราก็เอาใหม่ เอามาใหม่ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับ อันนี้ก็จะไอตัวเนี้ยแขนของเราจะไม่ดีดขึ้นไปนะครับ ถ้าเราไม่เอาออกนะครับ แขนเราจะดีดขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่นะครับ ถ้าสมมุติเรายังไม่เอาออกนะครับ ผมพับลงไปปุ๊บ ปึ๊บ อ่ะด้านเดียวก่อน อ่ะ เห็นไหมครับ พอต่อไปเฟรมต่อไปมันก็จะดีดคือแขนดีดขึ้นนะครับ ให้เราลบตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อยู่ในท่าโพสที่เราอยากจะโพสนะครับ อันนี้ผมก็ดึงลงมาเลยปึ๊บ ปึ๊บ นี่ โอเคครับ เราก็ปรับตามที่เราชอบเลยนะครับ ถ้าสมมุติเราอยากให้มันเดินหรือยังไงเนี่ยครับ ก็เราก็ตรงนี้มีแล้วนี่ครับ แล้วก็มาประมาณ 60 เฟรมนะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ก้าวมาปุ๊บ นี่ อันนี้ โอเคเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ ดูตรงนี้ครับ ปึ๊บ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เท้าเราจะยกของเรานี่ครับ แล้วเราก็ทำเป็นเฟรมเป็นเฟรมเป็นเฟรมนะครับ ถ้าเราอยากได้ แต่ถ้าสมมุติ แบบขี้เกียจ <laughs> ไม่อยากทำละ ผมแนะนำนะครับ ก็มาในนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระดูกสำเร็จรูปนะครับ เอาเป็น อันไหนเท่ๆ นี่เดี๋ยวผมลองเอาอันนี้เลย เอาอันนี้ละกันนะครับ แล้วก็เรากดดาวน์โหลดเหมือนเดิมเลย ดาวน์โหลด ปึ๊บ รอสักครู่ นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราก็มาอยู่ในหน้านี้ ปึ๊บ พอถ้าสมมุติเราแบบพอใจกับภาพโพสของเราแล้ว เราก็กด อย่าลืมนะครับ กดปิดตัวนี้ด้วย ถ้ายังไม่กดปิดจะเป็นขึ้นนี้ เวลาเราขยับเขยื้อนอะไร มันก็จะเซฟไว้ทีนี้มันก็จะทำเป็นเฟรมเป็นเฟรมนะครับ เราก็ปิดไว้ก่อนกันด้วยครับ อย่าลืมดูตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เอากลับไป Object ที่ตัวนี้นะครับ กลับไป Object แล้วเราก็ปิดตรงนี้ In Front นี่นะครับ นี่ครับตัวกระดูกแล้วมา View แล้วก็ปิด โอเคแล้วครับ เมื่อปิดเสร็จแล้วนี่ เรามาอย่างนี้เราไปดูชื่อไฟล์ก่อนว่าชื่ออะไร female walk โอเค import fbx female walk นี่ <laughs> กดตัว G นะครับในการเคลื่อนย้ายนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ เดินเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าสมมุติเราอยากเซฟนะครับ เราก็เซฟกดตรงนี้นะครับ นี่ไฟล์ export obj ch กด Export ไปแล้วนะครับ ก็มันจะอยู่ในนี้นะครับ ผมตั้งไว้ว่า ch นี่มาแล้ว นี่โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเรียบร้อยไปแล้ว อันนี้เป็นโมเดลนะครับ นี่ แล้วก็เรื่องการใส่เสื้อผ้าใส่อะไรก็ไปดูในคลิปแรกได้เลยนะครับ ผมทำไว้เรียบร้อยหมดแล้ว คลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ